วันนี้มาบำรุงผิวไปพร้อมกับเจมกันนะครับสิ่งแรกเลยที่เจมขาดไม่ได้ก็คือเซรั่ม A.N.R ขวดนี้นั่นเองนะครับเราก็มาเริ่มจากการวอร์มเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทาเป็นรูปหัวใจหัวใจดวงเล็กแล้วก็หัวใจดวงใหญ่ครับผมใช้แล้วรู้สึกผิวดูนุ่มชุ่มชื่นแข็งแรงรูมขนดูจางลงผิวดูกระชับขึ้นด้วยครับ และที่เจมขาดไม่ได้เลยนะครับอีกขั้นตอนก็คือการบำรุงผิวรอบดวงตานะครับเจมจะใช้ Advanced Night Repair i Matrix นะครับยิ่งนอนน้อยพักผ่อนน้อยอยู่แต่หน้าจอมือถือเล่นเกมดูซีรีส์นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ด้วยนะครับค่อยๆนวดแอปพลิเคเตอร์พอลงไปแล้วอ่ะจะรู้สึกเย็นๆรู้สึกผ่อนคลายได้ดีเลยครับการบำรุงผิวรอบดวงตาเนี่ยถือว่าสำคัญมากเพราะผิวบริเวณนี้บอบบางกว่าส่วนอื่น อดนอนไม่บำรุงแค่คืนเดียวก็ดูออกเลยครับว่าไม่ค่อยสดชื่น Start Younger และ Stay Younger ไปกับเจมกับเอสเ e ่เรเดอร์กันนะครับ